สวัสดีครับวันนี้จากร้านเครื่องเสียงนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่ ซื้อวิทยุหนึ่งดินจากจากร้านไปนะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิว เกี่ยวกับวิธีการที่เราจะต่อนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีรีวิวเรื่องเสียงนะครับ ผมบอกเลยไม่มีรีวิวอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นเรื่องของการติดตั้งล้วนๆนะครับ ไม่ได้ติดตั้งในรถให้ดูนะครับ แต่ว่าจะอธิบายอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือวิทยุหนึ่งดินนะครับ ก็คือเล่น เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ปกตินะครับ ตอนนี้ที่มีปัญหามากคือลูกค้าเนี่ยต่อเองนะครับ แล้วคิดว่าต่อต่อเป็นเนาะ ก็ผมจะบอกเลยก็คือถ้าต่อผิดผมไม่ไม่รับประกันนะครับ การต่อก็คือ นะครับ เนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่งดินเนี่ยจะต่อง่ายกว่าจอนะครับ ก็คือมันจะมีทั้งหมดแค่สี่เส้นเท่านั้น สีน้ำเงินเราเรียกว่าไฟรีโมทนะครับ ลูกค้าที่มีปี มี power มีชุดเครื่องเสียง เส้นนี้จะเป็นเส้นคุมนะครับ ให้เปิดปิดพร้อมกันก็คือสีน้ำเงินนะ ก็จะมีไฟมาเลี้ยงตลอดเป็นไฟบวกนะครับ โอเคนะครับ ส่วน สีแดงกับสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นไฟบวกนะครับหนึ่งเส้นเดินเข้าสวิตช์นะครับ เพื่อเวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ย จอเครื่องเล่นเนี่ยก็ standby ไว้ เมื่อเราจะใช้งานก็เล่นได้เลยนะครับ เป็นไฟเหลือไอ้ไฟบวกเลี้ยงตลอดนะครับ ต้องเป็นไฟบวกเท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่ต่อผิด ผิดประจำเลยก็คือต่อแค่ลืมเอาขั้วสีเหลืองเนี่ยต่อเข้าไฟบวกก็ผิดนะครับ บางครั้งเนี่ยต่อแล้วลงกาวเนี่ยก็ทำให้เครื่องช็อตนะครับ ผมก็ อธิบายชัดๆนะครับ ผมใช้ ไฟจาก switching นะครับ สิบสอง โวลต์ ส่วนสีดำคือกาวนะครับ คือดินนะครับ จะต่อจากโครงรถ หรือต่อจากขั้วแบตก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ต้องเป็นไฟจากขั้วลบเท่านั้นนะ เป็นไฟลบเท่านั้นนะครับ ถ้าต่อสามเส้นนี้ถูกนะครับ เครื่องติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะลูกค้าจะซื้อจากร้านผมที่เป็น สิบสอง โวลต์ หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ เนี่ย ก็ต่อตามนี้ทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ